บทที่ยี่สิบแปดเหยียนเฟย เหยียนเฟยเป็นชื่อที่ดี กู้หยวนพูดด้วยรอยยิ้มคำพูดของเขาเห็นได้ชัดว่าสนับสนุนกู้เหยียนเฟย เดิมทีผู้อาวุโสต้องการให้กู้หยวนเกลี้ยกล่อมกู้เหยียนเฟย แต่เมื่อผู้อาวุโสได้ยินสิ่งที่กู้หยวนพูดเขาก็หยุดพยายาม เขามุ่งความสนใจไปที่การเพิ่มคำว่ากู้เหยียนเฟย ให้เป็นชื่อของสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งและยังจดวันเกิดของเธอลงไปด้วย จากนั้นปลายปากกาของหลางห่าว ก็จุ่มหมึกลงบนหินหมึกและผู้นำกลุ่มได้เปลี่ยนกู้หยุนกวงว่าเป็นบุตรของกู้เจี้ยน ในฐานะลูกสาวคนโตของทั้งสองเธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์โหได้ อาหยวนคุณเป็นพี่ชายคนโต แม้ว่าวันนี้อาคนที่สองจะรับหยุนกวงไปเลี้ยงดู แต่เธอก็ยังคงเป็นน้องสาวของคุณ คุณต้องดูแลน้องสาวของคุณทุกคนอย่างดีและเป็นตัวอย่างให้พวกเธอ เหยียนเฟยถึงแม้ว่าคุณมีชีวิตที่ลำบากในอดีตนับแต่นี้คุณจะมีชีวิตที่ดี เราทุกคนเป็นสมาชิกของตระกูลกู้ เราต้องจำไว้ว่าทุกคนจะรุ่งเรืองหรือประสบความสูญเสียไปด้วยกัน ทุกคนควรเห็นแก่ตระกูลเป็นหลัก เกียรติยศและอนาคตของตระกูลต้องมาก่อน ผู้อาวุโสหัวหน้าตระกูลให้คำแนะนำหลังจากนั้นทุกคนก็ไปที่ห้องโถงด้านหลัง ในห้องโถงบรรพบุรุษมีธูปม้วนและมีแผ่นจารึกหนาแน่นหลายชั้นบนแท่นบูชา ซึ่งวางทีละขั้นตอนเหมือนระเบียงมันงดงามและเคร่งขรึม ผู้นำกลุ่มวางลำดับวงตระกูลไว้ในห้องโถงบรรพบุรุษด้วยความเคารพ และนำทุกคนในตระกูลกู้ไปบูชาธูป หลังจากขั้นตอนที่น่าเบื่อและซับซ้อนหลายชุด รวมถึงการแก้ไขแผนภูมิลำดับวงตระกูลและปิดห้องโถงบรรพบุรุษได้ เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว พระอาทิตย์ส่องแสงสูงและอบอุ่นเหมือนฤดูร้อน เมื่อทุกคนออกมาจากห้องโถงบรรพบุรุษ พวกเขาส่วนใหญ่รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยรู้สึกเหมือนได้ดูละครในตอนเช้าตรู่ ในขณะนี้หญิงสาวในเรือนอื่นมองกู้เหยียนเฟยด้วยสายตาที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พวกเธอไม่คิดอะไรมากจนเกินไป กู้หยุนกวงยืนเงียบๆใต้ชายคา มองดูกู้เหยียนเฟยและกู้หยวนที่อยู่ตรงหน้าโดยถือผ้าเช็ดหน้าไว้ในมือ ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ร่างที่เหมือนภาพแกะสลักของกู้หยวน และเธอก็เปิดริมฝีปากของเธอขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าเธอต้องการจะพูดอะไรกับเขา แต่ในท้ายที่สุดเธอก็กลั้นไว้สีหน้าของเธอดูเศร้าเล็กน้อย หยุนกวง นายหญิงกู้จับมือข้างหนึ่งของกูหยุนกวงด้วยความรักและพูดคุยกับเธอ เมื่อวานองค์หญิงฉางชิงไม่ได้ฝากข้อความไว้ให้คุณเหรอ คุณได้ตอบแล้วหรือยัง ยังเลยค่ะ กู้หยุนกวงส่ายหน้า องค์หญิงฉางชิงเชิญฉันไปเล่นโปโลที่วังในอีกไม่กี่วันนี้ คุณไปก็ได้ถ้าคุณต้องการ นายหญิงกู้ยิ้มแล้วพูดว่า ฉันได้ยินมาว่าองค์หญิงจริงชอบผู่เอ๋อ ฉันมีผู่เอ๋อร้อยปีอยู่ ฉันจะให้คนไปส่งให้คุณทีหลัง นายหญิงกู้ต้องการชดเชยความอยุติธรรมที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานในวันนี้ ขอบคุณค่ะคุณย่า กู้หยุนกวงยิ้มอย่างเชื่อฟังพร้อมรอยยิ้มที่สดใส กู้เหยียนเฟยที่เดินอยู่ข้างหน้าก็ได้ยินคำพูดเหล่านี้เช่นกัน ดวงตาของเธอมืดลงและเธอก็คิดกับตัวเองว่า วังของเจ้าชายจริงเจ้าชายแห่งจริงที่ทำลายชีวิตของกู้หยุนเจิ้น กู้หยวนตบไหล่ซ้ายเรียวของเธอเบาๆและพูดอย่างจริงจัง น้องสาวฉันจะกลับไปที่ค่ายทหารก่อน หากเกิดอะไรขึ้นกับคุณแค่ขอให้วูตงมาบอกฉัน กู้หยวนยังคงรู้สึกไม่สบายใจ สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องโถงบรรพบุรุษในวันนี้ได้ยืนยันความคิดของเขาอีกครั้ง คุณย่าอาจเป็นคุณย่าที่ดีของกู้หยุนกวง แต่เธอไม่สามารถถือเป็นญาติที่ดีของน้องสาวของเขาได้ เขาต้องหาทางที่จะย้ายกลับเมืองหลวงโดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นหากเกิดอะไรขึ้น น้องสาวของเขาจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในคฤหาสน์แห่งนี้ กู้เหยียนเฟยกลับมามีสติอีกครั้งและตอบว่าพี่ชายกลับไปเถอะ เธอรู้ว่ากู้หยวนทะเยอทะยาน เขาต้องการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และฝันว่าสักวันหนึ่งจะล้างความอัปยศให้พ่อของเขา เธอจะไม่เป็นตัวขัดขวางเขา มีนกร้องยาวหนึ่งหรือสองตัวอยู่ในระยะไกลและมีนกเจ็ดหรือแปดตัวกระพือปีกบินไปจากยอดไม้ ผู้คนก็กระจัดกระจายไปเหมือนนกและไปยังที่ของตน เหมียวเหมียวเหมียว ชิงกวงค่อนข้างพอใจกับบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าบ้านในเมืองตันหยาง มีนกให้เล่นมากขึ้นมีสวนที่ใหญ่กว่าให้วิ่งเล่นและมีสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ต้นไม้สามารถลับเล็บของมันได้และมีทาสแมวมากขึ้น พวกเธอชอบมันมากคอยมาดูแลมันอยู่เสมอและมีซุปปลาไม่จำกัด ในเวลาเพียงไม่กี่วันตัวมันก็กลมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและขนใต้แสงแดดก็สะอาดและเรียบเนียน ปะ กู้เหยียนเฟยดีดนิ้วอย่างไม่ตั้งใจ และแมวน้อยก็นั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างเพื่ออาบแดดท่ามกลางแสงแดดก็หันมามองเธอแล้วอ้าปากหาว ชิงกวงกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะเบาๆเดินไปหาเธอช้าๆเอียงหัวแล้วมองดูเธอ เหมียว กู้เหยียนเฟยยัดกระดาษยันลงในกระเป๋าเล็กๆบนเสื้อผ้าของแมวแล้วสั่ง ไปทำงานได้แล้ว ชิงกวงยืดตัวแล้วยืนอย่างสง่างาม กู้เหยียนเฟยตบโคนหางเบาๆแล้วเร่งเร้ามัน รีบไปได้แล้ว เหมียวเหมียว แมวน้อยร้องเหมียวด้วยความพึงพอใจ สะบัดหางที่ฟูนุ่มแล้วกระโดดอย่างรวดเร็วจากหน้าต่างที่เปิดอยู่และออกไป มันเกือบจะพลบค่ำและแสงพระอาทิตย์ตกอันงดงามก็กองอยู่บนท้องฟ้าราวกับเปลวไฟที่ลุกไหม้ ปกคลุมหลังคาต้นไม้หนาทึบด้วยม่านสีสันสดใส ชิงกวงมักจะใช้เส้นทางที่ไม่ธรรมดา หลีกเลี่ยงฝูงชนเดินไปมาระหว่างกิ่งไม้ชายคาและกำแพงอย่างว่องไว บางครั้งก็ทำให้ฝูงนกตามต้นไม้ตกใจกลัว มันวิ่งเร็วและเบาใช้ทางลัดในคฤหาสน์ และในไม่ช้าก็มาถึงสวนหลังบ้านของเรือนใหญ่ มีต้นวิลโลเล็กๆปลูกอยู่ที่มุมหนึ่งของลานชิเฮทัง ใบวิลโลสีทองห้อยลงมาจากกิ่งวิลโลที่ร่วงหล่น เมื่อลมพัดกิ่งวิลโลสีทองจะแกว่งไปมากลางอากาศ ฉากนี้ดึงดูดความสนใจทันทีและดวงตาสีเขียวก็เป็นประกายราวกับว่ามันได้เห็นสมบัติล้ำค่าบางอย่าง ชิงกวงกระโดดออกไปตบกิ่งวิลโลด้วยกรงเล็บข้างหนึ่ง หันกลับมาและไล่ตามกิ่งวิลโลที่ไหวๆอีกกิ่งหนึ่ง เหมือนลูกบอลมีขนเล็กๆลอยไปมา ลมยามค่ำและแสงแดดส่องเข้ามาในบ้านผ่านหน้าต่างรูปเพชร และแมวน้อยก็ส่งเสียงร้องออกมา นายหญิงกู้ซึ่งพิงอยู่บนโซฟาหรูหลับตาลงแล้วพูดอย่างไม่พอใจ ไปลู่ทำไมมีแมวร้องอีกแล้ว สาวใช้ไปลู่ที่นวดขาของนายหญิงกู้อยู่พูดด้วยเสียงต่ำ มันอาจจะเป็นแมวป่าข้างนอกที่ย่องเข้ามา นายหญิงกู้ลืมตาขึ้นแล้วพูดอย่างใจเย็น ให้ป้าซูจัดการเร็วๆ ไปลู่ยอมรับคำสั่งด้วยความเคารพพร้อมกับมองดูใบหน้าของเธอที่ไม่แยแส หรืออีกในหนึ่งเธอก็คุ้นเคยกับมันดี ทุกคนในครอบครัวรู้ว่านายหญิงกู้ไม่ชอบแมว หลายปีที่ผ่านมานายหญิงกู้ได้ขอให้พี่เลี้ยงซูฆ่าแมวป่าหลายตัวที่เข้ามาในบ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ ไปลู่ยืนขึ้นเบาๆก้าวออกจากห้องอย่างระมัดระวัง หลังจากที่นายหญิงกู้หลับตาเธอก็รู้สึกง่วงนอนมาก เธอไม่รู้ว่ามีแมวน้อยตัวน้อยอยู่ใต้โซฟาที่งดงามนี้ บทที่ยี่สิบเก้าฝันร้าย ชิงกวงดึงยันออกจากเสื้อของมันและติดมันบนโซฟาหรู จากนั้นเลียอุ้งเท้าของมันอย่างไม่ตั้งใจ มีกระถางธูปสามขาเคลือบสีเขียวมีลายใบบัวอยู่ตรงมุมมีควันสีเขียวลอยขึ้นมาจากปากเตาแล้วค่อยๆกระจายไปในอากาศ กลิ่นธูปพร้อมกลิ่นดอกเบญจมาศยังคงอยู่บนปลายจมูกของนายหญิงกู้ นายหญิงกู้รู้สึกเวียนหัวและกึ่งหลับไป เหมียว เสียงแมวแปลกๆดังขึ้นในหูของนายหญิงกู้ราวกับว่ามันอยู่ใกล้หูของเธอ มันทำให้เธอกลัวมากจนตัวสั่นและลุกขึ้นนั่งตัวตรง ใครก็ได้มานี่หน่อย นายหญิงกู้ตะโกนอย่างแรง แต่ผลที่ได้คือเสียง เหมียว นายหญิงกู้ตกตะลึงและตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เห็นได้ชัดว่าเธออยู่ในห้องของตัวเองก่อนที่จะหลับไป แต่ตอนนี้เธออยู่ในสวนที่รายล้อมไปด้วยดอกไม้และต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งสูงอย่างน่าประหลาดใจ เธอตะโกนว่าใครก็ได้มานี่หน่อยอีกครั้งด้วยระดับเสียงที่ดังขึ้น และได้ยินเสียงร้องแหลมอีกครั้ง เหมียวเหมียวเหมียว นายหญิงกู้ขมวดคิ้วแน่นและพยายามยืนขึ้น จากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่ามือและเท้าของเธอกลายเป็นกรงเล็บสีดำนุ่มๆเหมียว นายหญิงกู้ตื่นตระหนกเธอร้องสุดเสียงและร่างกายของเธอก็เย็นเฉียบ ในที่สุดเธอก็รู้ว่าแมวเหมียวนั้นมาจากตัวเธอเองและเธอก็กลายเป็นแมว กาก อีกาดำมืดบนท้องฟ้าโฉบเข้ามาหาเธอจากด้านบน นายหญิงกู้ยกแขนขึ้นอย่าตกใจเพื่อตีมัน แต่ถูกจะงอยปากอันแหลมคมจิกไว้ นายหญิงกู้กรีดร้องและอีกาก็กระพือปีกและจิกเธออย่างแรงอีกครั้งและกรีดร้อง ช่วยด้วย เธอวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนกทุกสิ่งรอบตัวเธอไม่คุ้นเคย อาคารบ้านต้นไม้ดอกไม้ล้วนใหญ่โต ในเวลานี้ให้ความรู้สึกของการกดขี่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำข้างหลังเธออีกากลางอากาศไล่ตามเธออย่างไม่ลดและติดตามเธอราวกับเงา และมีการจิกอย่างเจ็บปวดบนหลังและบนศีรษะของเธอเป็นครั้งคราว เธอรีบเดินผ่านดอกเบญจมาศหลายกลุ่มและเห็นฟาร์มม้าที่กว้างและราบตรงหน้าเธอในสนาม มีเด็กสาวที่กระตือรือร้นขี่ม้าตัวสูงพร้อมกับกีบของพวกมันปลิวว่อน ลูกโปโลที่ใหญ่เท่ากับปากชามกระเด็นไปมาระหว่างควบม้าราวลูกธนูที่พุ่งไปมา ในสายตาของนายหญิงกู้ในเวลานี้ม้าเหล่านั้นเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายและน่ากลัว และตราบใดที่กีบม้ากระทืบลงมันก็เพียงพอที่จะฆ่าเธอ นายหญิงกู้หยุดอย่างรวดเร็วและดวงตาของเธอก็เบิกกว้างด้วยความกลัว ครู่ต่อมามีเสียง ดง และไม้ก็เหวี่ยงโปโลอย่างแรง โปโลบินเข้าหาเธอราวกับดาวตกเร็วมากจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมองด้วยตาเปล่า นายหญิงกู้พยายามซ่อนตัวอย่างรวดเร็วแต่ตอบสนองไม่ทัน เธอได้แต่มองดูโปโลที่เร็วปานสายฟ้ากระทบหน้าผากและหัวใจของเธอ ความเจ็บปวดเจาะกระดูกกระทบศีรษะราวกับท้องฟ้ากำลังจะถล่มความมืดไร้ขอบเขตพุ่งเข้ามาหาเธอ นายหญิงกู้หลับตาลงและถอยไปข้างหลังอย่างควบคุมไม่ได้ นอกจากนี้เธอยังได้ยินเสียงดังสองสามเสียงเข้ามาในหูของเธออย่างลางเลือน โอ้มันมาจากไหนแมวดำนี่ โชคร้ายจริงๆโยนแมวที่ตายแล้วออกไปซะ นายหญิงกู้มีอาการมึนงงไม่สามารถใช้กำลังทั้งหมดได้ เธอรู้สึกว่าหลังคอของเธอถูกยกขึ้นอย่างเกร็งๆมีความมืดราวกับหนองน้ำไร้ก้นบึ้งรอบตัว เหมือนเธอจมอยู่ใต้น้ำความหนาวเย็นและความเจ็บปวดแผ่ขยายไปยังแขนขาและกระดูกของเธอ เธอลืมตาขึ้นอย่างสุดกำลังและพบว่าเธอถูกโยนลงถังขยะที่มีกลิ่นเหม็น เมื่อเธอเปิดปากก็มีน้ำลายอันน่ารังเกียจไหลออกมาระหว่างริมฝีปากของเธอ แมลงวันและยุงก็หึ่งอยู่รอบตัวเธอ ฮงฮง สุนัขผอมแห้งสองตัวเข้ามาหาเธอหลังจากดมกลิ่น ดวงตาที่หิวโหยและกระหายเลือดจ้องมองเธอ มีน้ำลายไหลจากปากยาวๆของพวกมัน ฟันเขี้ยวอันแหลมคมของพวกมันทำให้หัวใจเต้นรัวอย่างสะเทือนใจ แล้วสุนัขสีเหลืองก็กัดคอที่บอบบางของเธอ เหมียว เสียงร้องโหยหวนอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น และนายหญิงกู้ที่นอนอยู่บนโซฟาก็ลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและหน้าอกของเธอก็สั่นอย่างรุนแรง เธอยกมือขึ้นอย่างกระตือรือร้นและสัมผัสใบหน้าของเธอ จากนั้นมองที่ฝ่ามือของเธอซ้ำๆเพื่อให้แน่ใจว่าเธอเป็นมนุษย์ไม่ใช่แมว จากนั้นเธอก็หายใจคล่องขึ้นมาเล็กน้อย ตอนนี้มันเป็นความจริงหรือเป็นเพียงความฝัน เธอลุกขึ้นจากโซฟาอย่างเหม่อลอย รู้สึกปวดตุบๆที่หน้าผากปวดศีรษะเหมือนจะแตกและหายใจแรงขึ้น กระดาษยันที่ติดไว้ใต้เตียงถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ทันทีที่เธอขยับขี้เถ้าก็ร่วงหล่นลงพื้นเบาๆ คนข้างนอกดูเหมือนจะได้ยินความเคลื่อนไหวในห้องจึงเปิดม่านแล้วเดินเข้าไป พี่เลี้ยงสู่ พี่เลี้ยงสู่พูดกับเธอด้วยท่าทีประจบประแจง ฉันพาคนไปค้นหารอบๆอย่างละเอียดแต่ฉันไม่เห็นแมวป่าข้างนอกเลย นายหญิงกู้ยังคงคิดถึงสิ่งที่เธอเพิ่งเจอในความฝันนั้นทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เสียงอีกายังคงดังก้องอยู่ในหูของฉันและมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีเกิดขึ้นในใจ พี่เลี้ยงซูเสิร์ฟชาให้กับนายหญิงกู้ เมื่อเธอโค้งคำนับเธอสังเกตเห็นขนแมวสองสามเส้นบนรองเท้าของเธอ เธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและถอนหายใจ นายหญิงฉันคิดว่าต้องเป็นแมวที่ถูกเลี้ยงโดยคุณหนูรอง คือแมวที่ย่องเข้ามาในเรือนใหญ่ คุณหนูรองคนนี้ก็รู้ว่านายหญิงเกลียดแมวแต่เธอยังคงยืนกรานที่จะเลี้ยงแมวอีก พี่เลี้ยงซูยังคงพูดถึงกู้เหยียนเฟยในใจเธอรังเกียจและเกลียดชัง เธอเดินทางหลายพันไมล์ไปยังสถานที่ห่างไกลเช่นหวยเป่ยเพื่อกู้เหยียนเฟย และพักอยู่ที่เมืองตันหยางเป็นเวลาสามเดือน เธอออกจากเมืองหลวงไปเป็นเวลาสี่เดือนเต็ม แต่เธอก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเลย แม้แต่ความดีดั้งเดิมของเธองานของเธอทั้งหมดถูกครอบครองโดยคนอื่น เป็นเวลากว่าครึ่งเดือนแล้วที่พี่เลี้ยงซูกลั้นความรู้สึกในใจ โดยคิดว่าเธอต้องหาโอกาสสอนบทเรียนให้กู้เหยียนเฟยและในที่สุดโอกาสก็มาถึงแล้ว มุมปากของพี่เลี้ยงซูโค้งขึ้นและดวงตาของเธอมีความอาฆาตพยาบาท เมื่อเธอได้ยินคำว่าแมวเปลือกตาของนายหญิงกู้ก็สั่นอย่างรุนแรงและรูม่านตาของเธอก็ขยายออก พี่เลี้ยงซูสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของนายหญิงกู้ และคิดว่าเธอเดาทิศทางที่ถูกต้องแล้วเธอปลื้มใจและพูดอย่างภักดี นายหญิงคุณจะฝากเรื่องนี้ไว้กับฉันได้ ฉันจะพาคนไปที่ยูเหิงหยวนเป็นการส่วนตัวและฉันจะจัดการมันแน่นอน หลังจากจัดการแมวตัวนั้นเสร็จแล้วฉันจะโยนออกไปให้เป็นอาหารสุนัข นายหญิงกู้อดไม่ได้ที่จะนึกภาพเธอนอนอยู่ในกองขยะ ปากสีดำยาวอ้ากว้างเขี้ยวอันดุร้ายเล็งไปที่คอของเธอ อารมณ์ตื่นตระหนกเกิดขึ้นเองจากก้นบึ้งของหัวใจและแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอ เหมียว ทันใดนั้นก็มีแมวร้องเหมียวดังอยู่นอกหน้าต่าง นายหญิงกู้ตกใจมาก จึงกระโดดขึ้นจากโซฟาราวกับว่าเธอกลายเป็นแมวในความฝันอีกครั้ง เธอผลักพี่เลี้ยงซูออกไปอย่างกระทันหัน และในเวลาเดียวกันถ้วยชาในมือของเธอก็ล้มลงกับพื้นถ้วยชาสีขาวร่วงแตกเป็นชิ้นๆ บทที่สามสิบ การป้องกันภัยพิบัติ อุ้ย พี่เลี้ยงซูถูกผลักออกไปโดยไม่ระวังและล้มลงกับพื้น น้ำชาที่ไหลลงบนพื้นทำให้กระโปรงของเธอเปียกโชกอย่างรวดเร็ว และเศษเครื่องลายครามที่แตกหักทำให้ก้นของเธอเจ็บ พี่เลี้ยงซูมองดวงตาที่หวาดกลัวของนายหญิงกู้ด้วยความสับสน พอแล้ว นายหญิงกู้อยู่ในสภาพสับสนด้วยความไม่สบายใจ ความตื่นตระหนกความหวาดหวั่นความกลัวและอารมณ์อื่นๆปะปนกัน และเธอก็ตำหนิด้วยความโกรธว่า คุณก็อายุมากแล้วโปรดปฏิบัติธรรมบ้าง คุณคิดแต่จะฆ่าและความโกรธของคุณก็รุนแรงเกินไป คุณมีบาปกรรมฆ่าสัตว์มากมายทำไมไม่ไปสำนักแม่ชีแล้วบวชซะ ขออภัยนายหญิงกู้ พี่เลี้ยงซูตกตะลึงและไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรผิด เท้าของเธอเสียหลักและเธอก็ล้มลง เข่าของเธอมีขนแมวและขี้เถ้าเปื้อนอยู่บนพื้นแต่เธอก็ไม่สนใจอีกต่อไป พี่เลี้ยงซูก้มหัวให้นายหญิงกู้ซ้ำและซ้ำเล่า พื้นเรียบทำให้หน้าผากของเธอพองขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่หัวใจของนายหญิงกู้นั้นแข็งแกร่งราวกับหินและเธอยังคงไม่หวั่นไหวเธอตะโกนว่า ใครก็ได้มานี่ ป้าหลี่และสาวใช้ไปลู่ได้ยินเสียงก็เข้ามาพวกเขาได้ยินคำสั่งเด็ดขาดของเธอ ป้าสู่ใช้ทาสทำให้เจ้านายขุ่นเคืองเธอควรถูกลงโทษด้วยไม้เท้าตักเตือนยี่สิบครั้ง เมื่อเธอได้รับการลงโทษเสร็จ เธอจะถูกส่งไปที่เหมยอันซูเพื่อทบทวนตัวเอง พี่เลี้ยงหลี่และไปลู่ต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ พี่เลี้ยงซูตกใจมากจนเสียสติและยังคงก้มหน้า นายหญิงกู้ฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้ว ใบหน้าของเธอซีดราวกับกระดาษและร่างกายของเธอก็สั่นยิ่งขึ้นไปอีก ครอบครัวของเธอทำงานในจวนนี้มาโดยตลอด เมื่อเธอได้รับความโปรดปรานจากนายหญิงสมาชิกในครอบครัวของเธอก็ได้รับประโยชน์เช่นกัน ลูกชายคนโตและลูกชายคนที่สองเป็นคนรับใช้ทำงานในจวนนี้ และหลานชายทั้งสามของเธอที่อายุมากกว่าสิบปีก็ทำงานในจวนนี้เช่นกัน ตอนนี้นายหญิงไม่ชอบเธอแล้ว ลูกหลานของเธอก็อาจถูกเหยียบย่ำได้ และพวกเขาจะไม่สามารถก้าวหน้าได้ นายหญิงกู้หน้าตรงและไม่แสดงอารมณ์ ทุกคนในชิเฮทังรู้นิสัยของนายหญิงเป็นอย่างดี ป้าหลี่เรียกผู้หญิงสองคนที่มีรูปร่างใหญ่มาและพูดกับพี่เลี้ยงซูอย่างสุภาพว่า พี่สาวซูอย่าโกรธเคืองฉัน ผู้หญิงสองคนนั้นตกใจมาก ไม่มีใครคาดคิดว่าจู่ๆพี่เลี้ยงซูซึ่งได้รับการไว้วางใจจากนายหญิงกู้มาโดยตลอดจะถูกละทิ้ง พวกเธอลากพี่เลี้ยงซูขึ้นจากพื้นไปอย่างรวดเร็ว พี่เลี้ยงซูอืม พี่เลี้ยงซูยังคงตะโกนโดยไม่ยอมแพ้แต่ปากของเธอกลับมีผ้าเช็ดหน้าปิดปากเหลือเพียงเสียงเล็กน้อย ในไม่ช้าห้องโถงชือเหอก็เงียบลงมีเพียงม่านด้านหน้าเท่านั้นที่ไหวกลางอากาศ สาวใช้อีกสองคนเข้ามาทำความสะอาดเครื่องลายครามและชาที่แตกอยู่บนพื้นโดยเร็วที่สุด ส่งใครสักคนไปวัดม้าขาวเพื่อบอกกล่าวว่าฉันจะไปวัดม้าขาวเพื่อถวายเครื่องหอมในเช้าวันพรุ่งนี้ นายหญิงกู้สั่งหัวใจของเธอยังคงเต้นเร็วเล็กน้อยสะท้อนอยู่ในหูของเธอราวกับกลอง สาวใช้มีสีหน้าลังเลเล็กน้อยและเธอก็ถามอย่างระมัดระวัง นายหญิงคุณหนูใหญ่และคุณหนูสามจะไปเล่นโปโลที่คฤหาสน์ของเจ้าชายจริงในเช้าวันพรุ่งนี้ คุณหนูสามเพิ่งส่งคนมาเพื่อส่งข้อความโดยบอกว่าเธอต้องการยืมรถม้าของคุณ คฤหาสน์โมรถม้าตามธรรมชาติแต่รถม้าของนายหญิงกู้และโหนนั่นดีที่สุด งดงามและกว้างขวางนอกจากนี้ยังเหมาะสมที่จะไปเยือนคฤหาสน์ของเจ้าชายในฐานะแขก กู้หยุนกวงได้รับการเลี้ยงดูโดยนายหญิงกู้ ดังนั้นแน่นอนว่าเธอส่งจดหมายมาหานายหญิงกู้เพื่อยืมรถม้า เล่นโปโลรูม่านตาของนายหญิงกู้ขยายออกและเธอก็ยกมือขึ้นปิดหน้าผากโดยไม่รู้ตัว จุดที่เธอถูกลูกโปโลตีในความฝันเริ่มเจ็บอีกครั้งราวกับว่ามีคนใช้ไม้ตีเธออย่างแรง ยิ่งเธอคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเธอก็ยิ่งรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายจริงๆเธอไม่ต้องการให้กู้หยุนกวงไปที่คฤหาสน์ของเจ้าชายจริงแล้วแต่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ เธอได้ยินข่าวบางอย่างในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยบอกว่าไทเฮาก็ยังจะมาที่วังของเจ้าชายจริงในวันพรุ่งนี้ องค์ชายใหญ่เพิ่งกลับมาเมืองหลวง และไทเฮาซึ่งอยู่ในวังมานานก็เลือกที่จะออกจากวังในเวลานี้ บางทีเธออาจจะอยากถือโอกาสไปเยี่ยมหญิงผู้สูงศักดิ์ เพื่อที่หลานสาวเธอมีโอกาสจะได้แต่งงานกับองค์ชายคังได้มากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะประมาทไม่ได้ กู้หยุนกวงต้องไป นายหญิงกู้ต้องการหยิบสายลูกปัดบนโต๊ะ แต่เธอพบว่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย จิตใจที่วุ่นวายของเธอไม่สามารถสงบลงได้และหัวใจของเธอดูเหมือนจะผิดปกติไป แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอกำลังตื่นตระหนกหรือกลัวอะไรอยู่ เธอเป็นคนมีศักดิ์สูงเป็นบุคคลที่มีเกียรติที่สามารถนำพรมาสู่ครอบครัวของเธอได้ หยุนกวงเป็นดั่งไข่มุกแต่ไข่มุกก็กลัวฝุ่นปกคลุม ไม่สิเธอต้องหาคนมาเพื่อช่วยเหลือหยุนกวง หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วชื่อก็ปรากฏขึ้นในใจของนายหญิงกู้ กู้เหยียนเฟย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานระหว่างตระกูลกู้และฟาง หรือลูกสาวที่แท้จริงหรือลูกสาวปลอม กู้เหยียนเฟยเป็นผู้ที่ขัดขวางภัยพิบัติให้กับหยุนกวงได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ดวงตาของนายหญิงกู้ก็สว่างขึ้นและในที่สุดเธอก็สงบลงเล็กน้อย ใช่กู้เหยียนเฟยเกิดมาเพื่อปกป้องน้องสาวจากภัยพิบัติ แมวน้อยบนยอดไม้นอกหน้าต่างกระโดดลงไป เมื่อกลับไปก็เปลี่ยนเส้นทางอีกและยกหางด้วยความยินดีจนแทบจะลอยขึ้นไปบนฟ้า เหมียวเหมียวเหมียว สิ่งแรกที่แมวช่างพูดทำหลังจากเข้าไปในหน้าต่างคือการโชว์ฝีมือของเขาให้กู้เหยียนเฟยโดยสะบัดหางไปมาซ้ำๆมันส่งเสียงร้องอย่างตื่นเต้นแต่กู้เหยียนเฟยดูเฉยเมยและพูดสามคำฉันไม่เข้าใจ ชิงกวงอึ้งไป มันล้มไปด้านข้างและทิ้งตัวลงไปบนกระดานหมากรุกตรงมุมโต๊ะ กู้เหยียนเฟยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและเอื้อมมือไปสัมผัสขนแมวอันอ่อนนุ่มของมัน ในอาณาจักรเหยาหลิงแม้ว่าชิงกวงจะไม่ได้เติบโตเป็นมนุษย์ แต่ในฐานะปรมาจารย์เธอสามารถสื่อสารกับสัตว์วิญญาณที่ทำสัญญาและจดจำปรมาจารย์ผ่านจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ และสื่อสารคำง่ายๆระหว่างกันได้ แต่ตอนนี้ชิงกวงกลายเป็นแมวน้อยโดยไม่มีพลังทางจิตวิญญาณหรือจิตสำนึก กู้เหยียนเฟยไม่เข้าใจภาษาแมวและไม่สนใจ เธอรู้ว่าชิงกวงเพิ่งทำงานสำเร็จและพูดด้วยรอยยิ้ม คืนนี้ฉันจะให้รางวัลคุณด้วยปลาแห้งกรอบ แมวน้อยไม่พอใจและยื่นอุ้งเท้าออกมาเล่นชิ้นส่วนสีดำในกล่องหมากรุกข้างๆมัน คุณหนู เซี่ยเหลียนสาวใช้ของคุณหนูสามต้องการพบคุณ ฮวนปี้เปิดม่านแล้วเดินเข้าไปพูดว่า เธอบอกว่าเธอมาส่งข้อความจากคุณหนูสามฮวนปี้ย่นจมูกของเธออย่างไม่ปิดบังความไม่พอใจของเธอกับเซี่ยเหลียน กู้เหยียนเฟยทำท่าทางรับรู้และฮวนปี้ก็เข้าใจ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็นำสาวใช้ที่มีใบหน้าอ่อนเยาว์และเข้ามา เซี่ยเหลียนติดตามฮวนปี้เข้ามา มองไปที่ห้องอย่างสนใจและเม้มริมฝีปากของเธอเล็กน้อย คุณหนูรองคุณหนูของเราขอให้บ่าวส่งข้อความ เราอยากจะเชิญคุณไปเล่นโปโลที่คฤหาสน์เจ้าชายจริงในวันพรุ่งนี้ เซี่ยเหลียนคุกเข่าลงและทำความเคารพ เมื่อเงยหน้าขึ้นเธอก็สบตากับแมวน้อยบนกระดานหมากรุก กระดานหมากรุกนี้เป็นกระดานหมากรุกไม้ไซเปรสชั้นดี และตัวหมากรุกแต่ละชิ้นมีคุณภาพสูง ชิ้นสีขาวมีสีขาวเหมือนหยกและชิ้นสีดำมีสีดำโปร่งแสง กระดานหมากรุกและตัวหมากรุกทั้งหมดได้รับการดูแลอย่างดี เซี่ยเหลียนจำมันได้ทันทีกระดานหมากรุกและตัวหมากรุกนี้เป็นของคุณชายใหญ่ ได้ยินมาว่าโหผู้อาวุโสมอบให้โหผู้ล่วงลับต่อมาโหผู้ล่วงลับได้มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณชายใหญ่ ไม่นึกเลยว่าเขาจะมอบให้กับคุณหนูสองคนนี้ คุณชายใหญ่ชอบคุณหนูสองมากกว่าคุณหนูของเธอ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เซี่ยเหลียนรู้สึกเสียใจกับกู้หยุนกวง และเสียใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ความรักอันลึกซึ้งระหว่างพี่ชายและน้องสาวมานานกว่าสิบปีไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่เรียกว่าสายเลือด คุณชายใหญ่โหดร้ายเกินไป